แกอันนี้เก๋มาก ร้านค้าพเนจรรับสกินถาวรใน 100 ปอง แล้วในนั้นคือมีสกินอิลูเมียด้วยแก เพราะฉะนั้นจะพลาดไม่ได้ เพราะส่วนตัวชอบเล่นสกินอิลูเมียกุหลาบแดงอยู่แล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดสกินอิลูเมียสกินนี้คือขายถูกสุดนะตอนเนี้ย แล้วก็มีอยู่ 103 ปอง บางคนโชคดีอาจจะไม่หมดถึง 100 ปองก็ได้นะ อ่ะ เริ่มเหรอ สุดท้ายฉันก็ต้องเหมาสินะ เขามีแต่มูเหมาแต่นี่แมงเหมา ก็ได้มาแล้วค่ะสกินอิลูเมียที่ฉันใฝ่ฝัน บางคนหนึ่งปองก็ออกละ ไหนดูซิเปิดให้แม่ชื่นใจหน่อย นี่ไง100 ปองเองแกกับสกินระดับนี้งงมาก GM เขาใส่สกินมาผิดหรือเปล่า ความเก๋ความเลอค่าก็คือที่สุด เมนอิลูเมียใครที่ยังไม่มีสกินนี้คือห้ามพลาดเหรอ